ครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ พอดีว่าอ่ามีผมเห็นคอมเมนต์ในคอมเมนต์หนึ่งนะครับเขาบอกว่าอยากเห็นนะครับอ่าเลเซอร์นะครับผ่านการมองนะครับ มองผ่านเส้นเล็งนะครับว่าจะเห็นไหมนะครับ แล้วก็เลเซอร์นะครับจะปรับได้อ่าจะปรับตั้งได้จริงไหมนะครับ บนล่างซ้ายขวานะครับ จะปรับได้จริงไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับให้ดูนะครับ แล้วก็เปิดเลเซอร์ให้ดูนะครับ ผมปรับตั้งให้ดูเลยนะครับ วิธีการเปิดเลเซอร์นะครับ เปิดเลเซอร์ต้องเปิดตรงนี้นะครับ ตัวเปิดเลเซอร์นะครับ ปุ่มเปิดจะอยู่ตรงนี้นะครับ สมาชิกนะครับ รุ่นนี้จะเป็นสีเขียวนะครับ นี่นะครับ เปิดแล้วก็เลเซอร์ก็จะออกตรงนั้นนะครับ สมาชิกเห็นไหมครับ จุดเขียวนะครับ ผม จุดไม่ใหญ่เกินไปแล้วก็ไม่เล็กเกินไปนะครับ ผมเหมาะกับสายล่ามากๆนะครับ สมาชิก นี่ครับสำหรับกล้องซุดนะครับ ผมนี่นะครับ สามขีดเก้าคูณสี่สิบสองนะครับ ตัวนี้นะครับ นะเดี๋ยวผมจะปรับตั้งให้ชมนะครับ ขออนุญาต ย้ายไปที่ ที่โอเคกว่านี้หน่อยนะครับ เพื่อความถนัดนะครับผม นี่นะครับ ตรงนั้นนะครับสมาชิกเห็นไหมครับ ตรงนั้นจะเป็นจุดเขียวนะครับ ของเลเซอร์กล้องตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับตั้งให้ชมนะครับ โดยจากการหมุนตรงนี้นะครับ สมาชิกนี่นะครับ ตัว up นะครับ เริ่มจากตัว up ก่อนนะครับ ผม up down นะครับ ผมหรือบนล่างนะครับ นี่นะครับ ขออนุญาตนะครับ ผมมือเดียวนะครับ สมาชิก นี่ครับ เดี๋ยวผมจะปรับเส้นเล็งอ่ะเดี๋ยวผมจะปรับเลเซอร์ให้ ขึ้นนะครับ สมาชิก นี่นะครับ พอจะเห็นไหมครับ นี่นะครับ ขยับขึ้นแล้วนะครับ สมาชิก นี่นะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็ค่อนข้างดีเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มาถึงจุดกึ่งกลางแล้วนะครับ สมาชิกนะครับ นี่นะครับ พอจะเห็นกันไหมครับอ่ะทีนี้ซ้ายขวาดูบ้างนะครับ ซ้ายขวาดูบ้างนะครับ จะปรับเลเซอร์ไปหาซ้ายขวานะครับ อันนี้เราปรับอ่าเลเซอร์มาหาเส้นเล็งนะครับ ไม่ได้ปรับเส้นเล็งไปหาเลเซอร์นะครับ นี่นะฮะ อ่ะออกขวาแล้วไหมครับเห็นไหมครับ ทุกท่านนี่นะครับ เลเซอร์ออกขวานะครับ นี่นะครับ อ่า นี่นะครับผม นี่นะฮะ อ่าใช้งานได้จริงๆนะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องกังวลนะครับผม โอเคนะครับ แล้วก็ รุ่นนี้นะครับ ก็สามารถเปิดไฟในเส้นเล็งได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟให้ชมนะครับ ตัวเปิดไฟก็อยู่ตรงนี้นะครับ สมาชิกนี่นะครับ กดบวกลบได้เลยนะครับ ไฟเขาจะติดเองนะครับ แล้วก็ตัว C นะครับ ตัว C จะเป็นอ่าตัวเปลี่ยนโหมดนะครับ จะมีไฟสีแดงกับสีเขียวนะครับ สมาชิกนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเปลี่ยนโหมดไฟนะครับ หรือเปลี่ยนสีไฟนะครับอ่ะกดกดดูได้เลยนะครับ นี่ครับขออนุญาตปิดเลเซอร์ก่อนนะครับ เพราะว่าจะไม่เห็นนะครับ ไฟในเส้นเล็งนะครับ ปิดตรงนี้นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวลองบวกเพิ่มนะครับ ความสว่างของไฟนะครับ นี่นะครับ นี่นะฮะ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับสมาชิกนะครับ เพราะว่าเป็นตอนกลางวันนะครับ เราจะไม่เห็นชัดนะครับ เหมือนตอนกลางคืนนะครับ ผมไฟในเส้นเล็งนะฮะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนโหมดเป็นสีเขียวดูบ้างนะครับ อ่า นี่นะครับ นี่สีเขียวนะครับ สมาชิก อ่า นี่นะครับ สวยงามนะครับผม นี่ โอเคนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับผม ขออนุญาตปิดไฟก่อนนะครับ นี่นะครับ ท่านไหนสนใจนะครับ สั่งซื้อสินค้านะครับ สามารถสอบถามมาทาง ไลน์ ไอ ดี นะครับ แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับผม ใครที่สงสัยเรื่องอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ทางร้าน รีวิวให้ชมได้นะครับ ก็จะรีวิวให้ชมนะครับ สมาชิกนะครับ วันนี้รีวิวเท่านี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ